สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel มาพบกับฟิล์มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงจัดล็อกเนาะโครงการทุ่งเศรษฐี เคยพามาดูรอบนึงแล้ว แต่วันนี้พามาชมแบบละเอียดอีกหนึ่งรอบนะคะ
น้องการ์ตูนมาแล้วน้องการ์ตูนมาแล้ว
ตายและคิดว่ามาคนเดียว
สวัสดีค่ะ
หายไปนานเลย
ใช่หายไปนานเลยด้วยที่บ้านนะคะน้ำท่วมเนาะอันนี้น้ำเริ่มหายแล้ว
อ๋อ
ก็เลยมาช่วยพี่ฟิล์มรีวิวต่อเนาะ
ค่ะไม่เหงาแล้วน้องการ์ตูนมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราสองคนพามาชมกันเลยนะคะ วันนี้แบบเรียวๆเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าเราเคยพาคุณผู้ชมมาดูแล้วหนึ่งรอบเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตที่เพราะว่ามีคุณผู้ชมจองไปบ้างแล้วด้วยนะคะป่าเดี๋ยวเราพามาดูข้างหน้ากันก่อนว่าตรงเนี้ยมีอะไรคุณผู้ชมบ้างด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนลาดยาง
ใช่ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะคะหน้าที่เลยเนาะเพราะว่าลงมาจากถนนหลักเนี่ยแค่
800 เมตร
800เมตร แล้ว
ถนนเส้นนั้นคือมันจะไปไหนได้บ้างน้องการ์ตูนที่เราจะลงมาเนี่ย
ถ้าเลี้ยวซ้ายนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปที่อำเภอหนองหญ้าไซค่ะตัวอำเภอหนองหญ้าไซเนี่ยอยู่ห่างจากที่เนี่ย8กิโล
อ๋อ ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายมีปั๊มน้ำมันธนาคารโรงพยาบาล
อืม
ตลาดมีหมดทุกอย่างเลยแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยคุณผู้ชมจะไปทางอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะคะ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะที่น้องการ์ตูนบอกว่าที่บ้านน้ำท่วมใช่ไหมช่วงนี้หลายๆจังหวัดอะน้ำท่วมนะสุพรรณบุรีก็น้ำท่วมเป็นบางจุดแต่แปลงของเราแปลงนี้บอกเลยว่าน้ำไม่ท่วม
ใช่แล้ว
ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็คือ นี่
ใช่แห้งๆเลย
ไม่มีน้ำใช่แห้งๆเลย
แต่ว่าที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยแล้วมันจะมีน้ำใช้ไหมล่ะ
มีเดี๋ยวเราเดินน้ำประปาเดินไฟฟ้าให้ทุกแปลงเนาะ
Okay.
แล้วก็ด้านหน้าพาคุณผู้ชมไปดูด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยมีคลองน้ำนะคะ
บินคลองน้ำสาธารณะ
อ๋อไหลผ่านด้านหน้าเลยแต่ว่าไม่ได้อยู่หน้าที่นะก็คือต้องข้ามฟาก
อยู่ตรงข้ามฟากอะตรงข้ามถนนแล้วถนนเส้นนี้ข้างในก็เป็นหมู่บ้านคือมีรถสัญจรตลอดนะคะไม่เปี่ยว
ใช่แล้ว อ๋อก็คืออยู่แถวนี้มีเขตชุมชนเลย
ใช่เข้าไปข้างในนี่คือเป็นชุมชนเลยตรงนี้ก็มีบ้านคนตรงนู้นก็มีบ้านคน
อ๋อแต่ว่า อ๋อ
มีเพื่อนบ้านเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราพามาดูที่แรกก่อนนะคะตรงนี้ขนาดเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ สำหรับเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมก่อนอันนี้เป็นแปลงจัดล็อกนะคะก็คือทั้งหมดเนี่ยมี30ล็อก
อ๋อ
มันก็มีหลายขนาดนะมี2งาน3 งานไปจนถึง1ไร่
อ่า อ่า
แต่โซนด้านหน้านี่เดี๋ยวเราพามาชมก่อนอันนี้คือเป็นขนาด2งานหรือ200ตารางวานะคะหน้ากว้างเนี่ยหน้ากว้างติดถนนเนี่ย20เมตร
อืม
เนาะลึกเนี่ยประมาณ38เมตรเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะในส่วนนี้มีคนจองไปแล้ว
อ่า โอ้โห
อ่ะมันยังเหลืออยู่2ล็อกในโซนด้านหน้านี้นะคะ ก็คือมีคุณผู้ชมเนี่ยคือเข้ามาชมกันหลายคนแหละ แล้วก็คือจับจองกันไปแล้ว
เพราะว่าข้อดีของแปลงเนี่ย ก็คือติดถนนเลย
ใช่ แล้วขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับนำไปสร้างที่พักอาศัยได้เลย คือหลายๆคนอ่ะเขาทักมาสอบถามเรานะว่ามีแปลงเล็กๆไหมแบบเขาอยากสร้างบ้านแต่ว่าแบบของเราส่วนใหญ่จะเป็นแปลงใหญ่ไง
ใช
ก็คือที่เนี่ยโอเคเลยเนาะแนะนำเลย
่ มาพาคุณผู้ชมมาดูขนาดนะคะ เมื่อกี้พี่ฟิล์มเนี่ยบอกขนาดไปแล้วเนาะ ต่อไปเป็นขอบเขตของพื้นที่
ค่ะ
โดยที่ขอบเขตของพื้นที่เนี่ยเราจะให้ดูจากแนวธง
อือฮึ
นะคะ ตรงเนี้ยล็อกด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นธงสีฟ้าๆนะมองไปด้านนั้นนะคะ จะเป็นธงนะ แล้วก็มองมาด้านเนี่ยก็จะเป็นธงสีฟ้าเหมือนกันนะคะ ติดถนนเลย เพราะว่า
ใช่
นอกจากจะติดถนนที่เป็นลาดยางแล้วด้านข้างเป็นถนนสาธารณะอีก
ค่ะ เป็นถนนสาธารณะหน้ากว้างประมาณ6เมตรคือทุกล็อกเนี่ยมีถนนตัดผ่านแล้วนะน้องการ์ตูนเนาะ โอเคอ่ะอันนี้คือแปลงด้านหน้า2งานคร่าวๆขนาดเท่านี้
โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านข้าง
อ่ะแจ้งไปเดี๋ยวพาไปชมด้านใน
เพราะว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นความลึก
ค่ะ
สำหรับความลึกนะคะ เราดูจากธงนี้นะ แล้วก็ธงอีกธงหนึ่งถัดไปนั่นเป็นแนวความลึกของเรานะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยฝนตกบ่อยเนาะ พื้นดินก็ค่อนข้างที่จะแฉะใช่แต่วันเนี้ยสวยงามมากเลยมาดูแห้ง
ถนน แฉะใช่
แล้วก็มีหญ้าขึ้นให้คุณผู้ชมดูว่า ถ้าสมมุติว่าจะมาปลูกที่พักอาศัยนะคะ
ค่ะ
มาเพาะปลูกหรือว่าจะมาแบบปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันขึ้นดีเลยแหละ
อืม
แปลงต่อไปที่เราจะพาไปคุณผู้ชมไปดูเนี่ย ขนาดเท่าไหร่
ขนาด1ไร่1ไร่เป๊ะๆคือขนาดพอเหมาะพอดีที่จะทำบ้านพัก ปลูกบ้านไปด้วยทำปลูกพืชผักสวนครัวข้างๆบ้านเนาะทำได้นะคะคือแล้วราคาเนี่ยไม่แรง
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ราคาแต่ละแปลงเนี่ยของเราเริ่มต้นที่ 160,000
โอเค
ราคาเริ่มต้น160,000เท่านั้นเอง
เพราะว่าสำหรับบางคนที่เขาอยากปลูกบ้านหลังเล็กๆ เอามาพักอาศัย อาจมาอยู่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
มาสูดบรรยากาศธรรมชาติ เขาก็แบบไม่อยากใช้เงินก้อนเยอะๆ
ใช่
อยากแบ่งออกมาใช้บ้างเนาะ ก็เป็นก้อนเล็กๆ ให้คุณผู้ชมสามารถซื้อได้
อ่ะ
แผงถัดมา
สำหรับแปลงนี้นะคะ พื้นที่1ไร่เนาะหน้ากว้างจากธงสีเหลืองด้านนี้นะคะ จนถึงธงด้านนู้นหน้ากว้างเนี่ย25 เมตรนะ
โอ้โห ก็คือกว้างกว่าล็อกเมื่อกี้
ใช่ เพราะว่าอันนี้ขนาดใหญ่กว่าไง ส่วนความลึกถ้าคุณผู้ชมเห็น ก็คือตามแนวธงเลยธงด้านนี้ลึกเข้าไปด้านหลังนู้นน่ะ63 เมตร เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ในที่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนะคะจะเห็นว่ามันมีคลองไส้ไก่
ค่ะ
เนาะถ้าอยากเห็นชัดๆมันจะอยู่ด้านนี้นะ คลองไส้ไก่ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างคะพี่
อันนี้คือในกรณีที่ว่าคุณผู้ชมจะเอาไป ในกรณีที่จะปลูกพืชจะทำพืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาสำรองน้ำไว้ให้ตรงนี้ก็คือสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำตรงนี้ได้
อ๋อ อ๋อก็คือน้ำมันก็จะไหลมาตามร่องตรงนี้เลยคลองตรงนี้เลยแล้วเราก็ใช้ได้เลย
อ่า ค่ะใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปชมแต่บรรยากาศวันนี้นี่คือ ถามว่าแดดแรงไหมน้องการ์ตูน
พอสมควรจะบอกว่าแดดจ้านะคะแล้วก็อากาศถ่ายเท
พอสมควร อ่าใช่
นะ แล้วก็มองไปรอบๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีบ้านคนนะคะมีที่เขาปลูกอ้อยปลูกกล้วย
ค่ะ
หรือว่าเนี่ยที่เรามองเห็นมันเป็นแบบแผงโซลาร์เซลล์ สำหรับใครที่จะเอาโซลาร์เซลล์มาก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยก็บอกอย่างที่บอกก็คือไฟฟ้าเราจะเดินมาให้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่มีไฟฟ้ามีประปานะคะเดี๋ยวเราจะเดินมาให้เรียบร้อยเลยเนาะ
แปลงถัดมาขนาดถัดไปที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมก็คือ
3 งาน
โอเค ก็คือ ลดลงมานิดนึงกว่าเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้มัน
เมื่อกี้1 ไร่
โอเค เมื่อขนาดลดลงค่ะราคาก็จะลดลงตามพื้นที่นะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามีทุกอย่างเหมือนกันเลย
ใช่
มีถนนเหมือนกันมีไฟฟ้าเหมือนกันมีน้ำเหมือนกันอยู่ที่คุณผู้ชมจะถูกใจล็อกไหนแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่าอันเนี้ยมันมีบางล็อกที่โดนจับจองไปแล้ว
อ่า
ตั้งแต่เราที่มารีวิวรอบที่แล้วคุณผู้ชมก็ติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาดูเหมือนกันนะคะ
ก็คือถ้าคลิปนี้เนี่ยถูกปล่อยไปอ่ะคุณผู้ชมต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะ
ใช่
ช้าเนี่ยคือจะไม่ได้ของดีๆจะไม่ได้แปลงที่แบบคุณผู้ชมหมายตาไว้นะเพราะฉะนั้นต้องรีบแล้ว
ไหนล็อกต่อไปชี้ให้หน่อยว่าคุณผู้ชมจะไปดูล็อกไหน
อันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นล็อก
3 งาน
ขนาด 3 งาน เนาะขนาด3 งานหน้ากว้างนะคะหน้ากว้างเนี่ยจากธงด้านนี้ถึงธงด้านนู้นนะคะหน้ากว้าง23 เมตร ส่วนลึกความลึกอะถ้าจะสังเกตจากแนวธงเนาะอันนั้นติดถนนอันนั้นก็เป็นถนนสาธารณะนะลึกเข้าไปเนี่ย58 เมตรเลย
อ๋อ
อันนี้คือ3 งาน
ก็คือมันห่างกันไม่เยอะเลยนะดูจากขนาดความหน้ากว้างอะ
ห่างกันไม่เยอะค่ะ
ห่างกันนิดเดียวอยู่ที่ว่าอย่างสมมติล็อกเนี่ยกับล็อกเมื่อกี้มันหันหน้าหากันอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมชอบแบบเปิดเช้ามาอยากเห็นดวงอาทิตย์ไหม
ใช่ อยากหันหน้าเข้าหาฝั่งไหน
อยากเห็น ทางตะวันออกตะวันไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเอา อันนี้อยู่ที่ความชอบแหละ
ใช่
เนาะด้านหลังสุดท้ายเลยน้องแบบว่าน้องสุดท้อง
เนาะอยู่สุดเลย
พื้นที่ ประมาณ
2 งาน
อ๋อน้อยที่สุดนะคะ2งานเลย
200 ตารางวา คือด้านหลังเนี่ยคือถูกจองหมดแล้วนะจะเหลือแค่2ล็อกเองอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
เพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องไง
ใช่ราคาคือแบบ จะบอกว่า ได้ไปก็คุ้มไง
เดี๋ยวขอย้ำพื้นที่ย้ำการเดินทางอีกหนึ่งรอบนะคะ ตรงเนี้ยถ้าคุณผู้ชมมาจากตัวอำเภอหนองหญ้าไซอำเภอหนองหญ้าไซเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นอำเภอหนึ่งในนั้นเนาะก็ห่างจากอำเภอหนองหญ้าไซเนี่ย8กิโล แต่ถ้ามาจากอำเภอดอนเจดี ตรงนี้จะห่างจากดอนเจดีเนี่ยประมาณ 12 โลนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมาจากตัวเมืองเลยสุพรรณบุรีนะคะ ห่างจากตัวเมือง 40 โล สุดท้ายแล้วถ้าคุณผู้ชมมาจากกรุงเทพตั้งต้นที่ดอนเมืองคือ
ค่ะ
130 โล
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลจาก
ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ไม่เกินนี้มาถึงที่ได้เลยนะคะ
ค่ะ โอเค
ล็อกสุดท้ายที่เราพามาชม
อันนี้คือเป็นอันนี้ตอนนี้เหลือ2ล็อกนะก็คือล็อกนี้ค่ะหน้ากว้างเนี่ยประมาณ19เมตร
ใช่
ลึกเนี่ยประมาณ43เมตร
ใช่แล้วค่ะ
ขนาด2แปลงนี้เท่ากันก็คือ2งาน
ใช่ก็คือ
เหลื อถ้าเป็นโซนด้านหลังเนี่ยเหลือแค่2แปลงนี้แหละ
ว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมดูคลิปปุ๊บแล้วมาเลย คุณผู้ชมก็จะได้เลือกซ้ายกับขวา แต่ถ้าคุณผู้ชมมาที่หลังคุณผู้ชมจะ
ใช่
ล็อกเดียว
ใช่
เพราะคนอื่นอาจจะเลือกไปหนึ่ง
หรือคุณผู้ชมอาจจะติดใจไงติดใจในความแบบสวยอะมีครบทุกอย่างอะ
อ๋อ
ยกไปเลย2แปลงติดกันก็คือเป็น1ไร่
ใช่แล้วมันก็จะได้แบบเหมือนความหน้าแบบกว้างๆเลยไง
เนาะ ใช่ใช่
สำหรับปลูกอันนี้หลังนึงปลูกอันนี้หลังนึงนะคะ
ค่ะ ของเราเนี่ยคือทางด้านนี้ก็สุดเหมือนก็จะมีอยู่นะก็คือเดินไปทางด้านเนี้ยสุดทางนั้นจะเป็นบ่อน้ำแต่ว่าเป็นเหมือนจะเป็นบ่อน้ำสาธารณะหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะก็คือตรงเนี้ยไปก็เป็นถนน
ใช่เนาะ ค่ะ
ด้านนี้ออกไปก็เป็นถนนตรงกลางก็เป็นถนนก็คือเข้า
คือมีถนนตัดผ่านทุกล็อก
ใช่แล้วย้ำคุณผู้ชมอีกทีนึงว่าทุ่งเศรษฐีนี่ดียังไงมีอะไรบ้าง
มีขนาดให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกสรรได้เลยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่2งาน3งานไปจนถึง1ไร่ หลักๆเลยเนี่ยถ้าถามว่านำไปทำอะไรแนะนำนะคะสร้างที่พักอาศัยเนาะก็คือใครที่อยากจะมาใช้ชีวิตบ้านปลายที่ต่างจังหวัด แล้วอยากได้ล็อกอยากได้แปลงไม่ใหญ่ขนาดกระทัดรัด
ใช่ ราคาสุดคุ้ม
ใช่คือแนะนำที่นี่เลย
มีน้ำมีไฟ
ใช่มีน้ำมีไฟค่ะ
เดินทางสะดวก ห่างจากโรงพยาบาลแค่ประมาณ 5 โล
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมชอบเรามี 4 ช่องทางด้วยกันในการติดต่อนะคะ ช่องทางแรกคือ
Facebook เนาะแฟนเพจ Facebook นะคะแล้วก็มี YouTube สามารถรับชมคลิปเต็มได้ทาง YouTube นะคะ แล้วก็มี IG
ใช่ค่ะ
ค่ะมี TikTok
ใช่
สามารถติดตามพวกเราได้หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะหาพวกเราเนี่ยต้องพิมพ์ว่าอะไรบ้าง
289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรค่ะพิมพ์เข้าไปเลยเจอพวกเราสองคนแน่นอน
แต่บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคุณผู้ชมโทรมาสอบถามแล้วคุณผู้ชมจะมาดูเนี่ยให้นัดวันก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้เตรียมทีมงานมารับเผื่อว่าวันนั้นเนี่ยมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งเราจะได้แยกมารับได้คุณผู้ชมจะได้ไม่มารอนานเนาะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะทุ่งเศรษฐี
อยู่ที่
อยู่ที่ตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ